ลูกค้าทุกท่านผู้ติดตาม แล้วก็ ทุกคนแหละที่เข้ามานะผ่านมาเจอ ปัญหาของงานนะครับ ก็คือตัวตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัว ทางน้ำเข้านะครับ เนี่ย เนี่ยมันมันไม่หยุดมันก็ไหลไม่หยุดมันก็ล้นเห็นไหมพอมาพอมันล้นปุ๊บมันก็สิ้นเปลืองน้ำนะครับ มันก็มันก็มีหลายอย่างที่มันประกอบกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พานะครับ ทุกท่านเปลี่ยนพอดีลูกค้าเขาให้ผม เปลี่ยนวันนี้ผมก็เลยไปซื้อมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ผมปิดวาล์วน้ำเลยนะครับ ปิดวาล์วน้ำให้สนิทนะแล้วก็กดทิ้งไปเลยนะครับ กดให้มันไหลทิ้งไปเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวก็ถอยไปกว้างๆนะโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็นี่มันหยุดไหลแล้วใช่ไหมครับ ผมเราหมุนตัวนี้ออกก่อนเลย นะครับ อันนี้ใช้มือหมุนได้ถ้ามันไม่ถ้ามันถ้ามันเอามือหมุนไม่ได้ก็ใช้ประแจนะใช้ประแจเลื่อนหรือว่า หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันหมุนได้พยายามที่จะหมุนให้มันออกนะ ก็หมุนตรงนี้อีกนะครับ มาดูนะครับออกใกล้ๆเลยนี่ หมุนหมุนตรงข้างหลังนี้นะครับ หมุนออกไปเลยนะครับ หมุนออกไปเลยเนาะง่ายๆนะครับ หมุนออกไปเลย หมุนออกไปหมุนทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ นี่หมุนหมุนตัวนี้ออกอีก เนี่ยหมุนออกไปเลยนะครับ หมุนออกไป หมุนออกหมุนออกไปเลยเพราะมันเสียจริงๆแล้วมันซ่อมได้นะครับ มันมีโอลิงแต่ว่าเราอ่ะจะไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่มันเสียนะครับเนี่ยมันมีจะมีโอลิงเดี๋ยวดูลูกค้าดู อันนี้เอาเอาให้ดูเฉยๆนะเนี่ยมันจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยโอลิงด็อกๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเสียแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมมันหรอกมันเสียเวลาก็ทิ้งไปนะครับ สุดท้ายพอออกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นี่มาดูนะครับ ผมเนี่ยมาดูใกล้ๆดูนะ มันจะโล่งๆอย่างนี้แหละเนี่ยมีรูเห็นไหมฐานน้ำเข้าเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อมานะครับ มันมีสองแบบแบบลูกลอยกับแบบแบบลูกลอยที่มันกว้างๆอ่ะนะครับ แล้วก็เป็นแบบลูกลอยแบบนี้ ซื้อแบบนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะ อันนี้อันนี้เขาเขาต่อมาให้นะครับ มันมีมันมีข้อต่อเดี๋ยวเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็เราก็หมุนออกมาหมุนออกตามรูปเลยนะครับ ผมหมุนออกแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป เอาใส่เข้าไปในในช่วงนี่ใส่เข้าไปดูนะครับ ดู อ่ะดูเลยนะครับ ผมนี่ใส่เข้าไป เนี่ยลงไปข้างล่างข้างล่างก็ใส่ใส่โอลิงของมันแบบนี้แหละที่มันมาตามรูปอะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไม่ต้องแน่นนะครับ ผมหมุนให้มันตึงมือหมุนให้มันตึงมือทำไมหมุนให้มันตึงมือ ถ้าหมุนแน่นไปอ่ะโอลิงที่อยู่ด้านในมันจะปิ้นนะครับ แล้วมันก็จะไหลออกมาข้างนอก ก็เนี่ยเปลี่ยนอย่างนี้ง่าย ๆเลยนะครับ ผมก็หมุนให้มันตึงมือ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในนี้นะเสร็จแล้วนะครับ ดูในหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวเราก็จะเอาสายนะครับ สายสายมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันอยู่ในเขาเรียกว่า มันไม่อาบอากาศอ่ะ เราใช้แบบนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดมันอาบอากาศแบบใต้สะดืออ่างเนี้ยเราเราจะใช้แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะมันจะเป็นสนิม นะครับ ผมแล้วก็หมุนเข้าไปเลย หมุนแบบนี้ ตัวนี้มันจะมีปีกปีกจับมันจะง่ายหน่อยนี่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้หมุนเลยสอดเลยให้มันตึงมือทำไมถึงให้มันตึงมือเพราะว่าข้างในมันมีโอลิง ถ้าเราหมุนแน่นจัดอะโอลิงมันมันจะมันจะปิ้นแล้วมันจะทำให้แบบไหลเขาเรียกว่าไหลออกมาข้างนอกนะครับ คือมันเล็กนั่นแหละนะง่ายๆก็อันนี้ก็หมุนเข้าไปเหมือนกันนะครับผมสองข้างเลย สองข้างเลย ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มีล็อกอยู่ ก็เอาแค่ตึงมืออย่าไปเอาแน่นเราเราไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวอะไรนะเพราะว่ามันมีโอลิงอยู่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยเรามา test เลยนะครับไม่รู้กี่นาทีอ่าดูเดี๋ยวไปดูให้นะครับก็ test เลยนะมาดูน้ำไหล ดูน้ำไหลนะครับไหลไปเรื่อยๆไหลของมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ต่อ นี่มันจะแถมมาด้วยนะครับแล้วก็เราเราก็เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ทำไมมันจะไหล มันจะมันจะไหลชะนี่เอาใส่เข้าไปตรงนี้ เนี่ยมันจะมีรูใส่เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะเอารูมาใส่มันนะครับบังคับให้มันอยู่ตรงนี้ ไหลทำไมมันมันจะไหลเนี่ยให้มันไหลชะล้างนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัด มาดูเดี๋ยวมันตัดนะครับ นะแบบนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยเสร็จใช้งานได้นะครับเปลี่ยนด้วยตัวเองเลยนะครับอะไรมันก็จะ หาซื้อมา ตามทั่วไปนะครับตามห้างวัสดุก่อสร้างหรือตามอะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าก็ซื้อมาใส่เองได้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็สั้นๆแค่นี้แหละไม่รู้กี่นาทีนะครับน่าจะแป๊บเดียวนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่มาติดตามนะครับทำเองนะครับไม่ต้องจ้างนะครับหลายตังค์ถ้าจ้างอ่ะ